แล้วครับผมสำหรับ Toyota Vios สภาพสวยๆสักคันนะ จับจองให้ทันคุณผู้ชมคันนี้ขายเพียง 179,000 บาทเท่านั้นครับผมเลขทะเบียนเนี่ย3ตัวสวยๆนะ 179,000 บาทคุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอน และดูสภาพภายในนะครับ สวยสดงดงามเลยพวงมาลัยสวยกริ๊กนะครับเครื่องเล่นคอนโซลทุกอย่างใช้งานได้ปกติได้เกียร์ออโต้ด้วย ใครกำลังตามหารถเก๋งราคาเบาๆขับดีๆนะครับมองข้ามคันนี้ไม่ได้เด็ดขาดครับผมใครชอบใครสนใจ ดูคลิปนี้ให้จบเชื่อได้ว่าตัดสินใจได้แน่นอนครับ ผมอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับคันนี้ 179,000 บาทคุณผู้ชม บอกเลยว่าอย่างคุ้มนะครับได้เป็น Toyota Vios 1.5 ตัว E อยู่ในโฉมปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 นะอันนี้ยังไม่ได้ล้างทำสปาเลยคุณผู้ชมเพิ่งมาจอดเมื่อสักครู่เลยนะรีบเอามาให้รับชมกันก่อนเลยนะครับกลัวไม่ทันจริงๆนะ 179,000 บาทคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะครับได้เป็น 1.5 ตัว E ด้วย เป็น Toyota Vios เป็นโฉมที่แบบยอดขายแบบยอดฮิตนะ โฉมนี้นะต้องบอกว่ายอดฮิตจริงๆนะครับตัวสีได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกรอบโคมไฟหน้านะต้องรอขัดล้างเคลือบสีสักนิดนะ บอกเลยว่าจบจริงๆนะครับ ใครอยากได้นะครับใครสนใจนะครับผมด่วนๆคุณผู้ชมบอกเลยคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนครับผมสภาพนี้สวยกริบเลยทั้งคันนะงานดีมากๆล้อแม็กได้เป็นอลลอยนะครับเป็นสีเทาแม็กอลลอยดีๆเลยคุณผู้ชมแล้วไม่มีริ้วไม่มีรอยสักนิดได้เลขทะเบียน3ตัวนะครับตาโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับรักยงรักยิ้มไม่มีตัวฟิล์มติดเรียบร้อยรอบคันนะครับ สำหรับตัวฟิล์มกันสาดนะครับมาครบหมดคุณผู้ชม บอกเลยว่าน่าซื้อมากนะครับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่ง วีออสมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมเดี๋ยวพาไปดู detail คันนี้กันนะครับในส่วนของตัวกรอบโคมเนี่ย ตัวไฟหน้าเนาะมีบ้างนะครับจะเป็นคราบเหลืองแบบนี้เดี๋ยวผมนะขัดเคลือบสีให้นะครับแล้วก็ด้านหน้าทุกอย่างเนี่ยโครเมียมยังอยู่ครบๆนะ สวยสดงดงามหมดมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับริ้วรอยเล็กน้อยๆนะครับตัวนี้เราเก็บให้นะล้อแม็กได้อลลอยสภาพอย่างดีครับผมนี่มาสุดนะมาคมนะคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยมากคุณผู้ชม ตัวโช้คนะครับแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบๆเลย นี่ เปลี่ยนอะไหล่นะครับผมบอกเลยว่าแบบนี้เปลี่ยนอะไหล่ศูนย์มาแน่นอนนะครับตัวฟิล์มสภาพสวยคุณผู้ชม หลังคาด้านบนนะไร้ริ้วไร้รอยนะครับสีสวยมากนะครับคันนี้หล่อแน่นอนนะครับสำหรับตัวภายในนะครับพวงมาลัยสวยนะ เครื่องเล่นทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับเลขมงเลขไมล์เนี่ยวิ่งแค่150,000เท่านั้นเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขตัวแผงประตูทุกอย่างคมกริบครับผม นี่มาสุดนะคันนี้นะครับ ในส่วนตัวแผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับปีผลิตเนาะ2012 หัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะนะคุณผู้ชม งานดีมากๆนะครับหัวน็อตแน่นหัวน็อตสวยหัวน็อตตึงๆเลย เบาะด้านหลังสภาพสวยสดงดงามนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นนะสภาพดีมากๆล้อแม็กเนี่ยอลลอยสวยกริบทุกล้อแน่นอน ตัวยางนะ ตัวนี้รู้สึกว่าได้ยางปีใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม ยางปีใหม่ด้วยนะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ เนี่ยแม็กได้ขอบ15นะครับ ตัวปียางปี23เลย โอ้โห ยาวๆคุณผู้ชม นะ ตัวยางนี่ใช้ต่อได้อีกยาวๆนะครับ สภาพดีนะ ไฟท้ายสวยกริบนะครับ ตาโลโก้ Vios มาครบ ตาโลโก้โตโยต้ามาครบ ตาโลโก้ตัว E มาครบ มาพร้อมเซ็นเซอร์ ด้านหลังอีก 2 จุดนะครับ ตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันเนี่ยดูดีสุดครับผมคุณผู้ชม จับจองให้ทันนะครับ จับจองให้ทันภายในสวยด้วยนะครับผมโอ้โหนะ ใครที่แบบตั้งงบไว้นะครับ ซื้อรถราคาไม่เกิน 200,000นะผมว่าจับจองคันนี้ให้ทันดีกว่าครับผม สภาพดีจัดเลย หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายครับผมเมคองเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะ นี่มาสวยมาคมนะครับ หัวน็อตเนี่ยคมกริบนะ เห็นไหมสวยสดงดงามนะ บอกเลยนะครับ ในส่วนของตัวโครงสร้างตัวรถนะครับผม เมคอาร์ตคมชัดหมดคุณผู้ชม งานดีมากๆนะครับ โครงสร้างตัวรถสวยนะครับ นี่ผมให้ดูแล้วนะ หัวน็อตไม่มีแกะนะคุณผู้ชมนะ หัวน็อตไม่มีแกะนะครับ สภาพดีของเรานะครับ บอกเลยว่าเวลาเอาเข้ามาเราจะคัดเกรด A นะครับ ชนหนักจมน้ำน้ำท่วมนะครับ เราไม่มีมาขายลูกค้าแน่นอน แล้วดูในส่วนของตัวหลุมยางอะไหล่หนึ่งคุณผู้ชม สนิมไม่มีเกาะนะ มีแค่ฝุ่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้น รอยซีลทางมะพร้าวอยู่ก็ครบนะ นี่ มาสวยมาสดอีกหนึ่งคันเลยนะคันนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยคุณผู้ชม 179,000 บาทเท่านั้น พร้อมเก็บงานให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลย เบาะด้านหลังแน่นๆ สวยๆ ตึงๆ นะครับคันนี้นี่เป็นไงฝ้าด้านบนยันเจิมนะครับ มีบ้างเล็กๆน้อยๆอันนี้เดี๋ยวเอาออกได้นะคุณผู้ชมนะสำหรับตัว ยันช็อคนะครับ เล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับผมหัวน็อตโครงสร้างไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับผมหัวน็อตทุกอย่างคมกริบนะคุณผู้ชมนะ พวงมาลัยนะครับผมตาโลโก้โตโยต้าชัดเจน คันนี้นะครับ ตาโลโก้โตโยต้าชัดเจน เลขไมล์นะครับ 150,000 กิโล 150,000 กิโลคุณผู้ชม นี่เครื่องเล่นวิทยุแท้เดิมโรงงานนะครับ ตัวองค์ตัวแอร์ทุกอย่างฉ่ำหมดนะครับผมโหตกใจเสียงนะ นี่นะครับ ตัวแอร์ทุกอย่างฉ่ำหมด หัวกงหัวเกียร์นะครับใสกริบคุณผู้ชม คันนี้งานดีแน่นอน คันนี้ต้องขออภัยนะผมสตาร์ทเครื่องไม่ได้พอดีแบตหมดนะคุณผู้ชมนะ ตัวนี้แบตหมดนะครับ เลขไมล์150,000 โลนะครับ เปิดสวิตช์ on ได้เฉยนะครับ ในส่วนของตัวม่านนะครับผมตัวนี้นะครับนี่เป็นไงกระจกมีไปครบนะ กระจกครบนะ ไฟเฟยทุกอย่างติดหมดนะคุณผู้ชม นี่ม่านบังแดดสวยสดงดงามนะครับ จับจองให้ทันนะคุณผู้ชมนะ 179,000 บาทครับผม โอ้โหนะเหลือเชื่อนะครับ หลุดมาได้ยังไงนะครับ สภาพดีๆคัดเกรด A แบบนี้นะครับล้อมงล้อแม็กเนี่ยคมกริบหมดนะ สภาพดีจัดเลยนะครับ แล้วยางปี 2023 ทุกล้อเลยนะโอ้โหนะเหลือเชื่อนะครับ เหลือเชื่อ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับห้องเครื่องสภาพสวยคุณผู้ชม เครื่องยนต์เครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับ ความอึดความถึกความทนนะ เบ้าชงเบ้าโช้คสวยกริบนะครับ หัวน็อตนี่บอกเลยว่าอย่างสวยนะสำหรับฝั่งกุ้งฝั่งแก้มเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ 1L 1R มาครบๆนะครับ สะอาดสะอ้านมากนะเจ้าของเก่าดูแลรักษารถดีจัดเลยคุณผู้ชมดูดิ ตัวซอกซ้ายซอกขวาสวยกริบนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะ แบตเตอรี่นะครับลูกใหม่เลยคุณผู้ชมใช้ต่อได้อีกยาวๆ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสภาพสวยฟูกด้านหลังเครื่องอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์หม้อนมเบรกสวยสดงดงามนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าครบเครื่องคุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันนะครับ บอกเลยว่าอย่างหล่อนะครับนี่เห็นไหม มาสุดมาคมนะคันนี้นะครับ หัวนุ้งหัวน็อตยังสวยนะครับลูกค้า คันนี้นะครับ ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์สติกเกอร์มอกติดไปครบๆนะครับ พร้อมปั๊มตาโตโยต้านะฝากระโปรงยังเป็นของเดิมโตโยต้าอยู่เลยนะครับโอ้โหถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคันนี้นะครับ สภาพห้องเครื่องบอกเลยว่าสวยมากคุณผู้ชมนี่ ผมเอาให้ดูช้าๆเลยนะ นี่เป็นไงสะอาดไหมสวยไหมคุณผู้ชม สุดจัดเลยนะครับ จับจองให้ทันนะคันนี้นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้นะครับ เรามีไฟแนนซ์นะครับ วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับ สามารถเอารถสไลด์นะครับ ไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผม บอกเลยว่าบริการกันครบๆถึงแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากนะ 179,000 บาทเท่านั้น ราคายอดเยี่ยมคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะครับ ราคาสวยราคาดีแบบนี้ผมบอกเลยว่าอยู่ไม่นานแน่นอน ได้โฉมปี 2012 จดทะเบียนปี 2013 ด้วยนะครับ ราคาแจ่มราคาโดนใจคุณผู้ชมจับจองให้ทันครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนนะครับ ใครที่ชอบใครที่สนใจนะครับ อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะ สามารถแอดไลน์เบอร์หลังนะครับ เพื่อมาดูรถจริงได้นะ ผมอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ แอดไลน์มาเดี๋ยวผมหลังส่ง location ให้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนครับผมใครที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์หลังด่วนๆตอนนี้ได้เลยนะครับที่ 098-627-6862 ครับ